สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ อยู่กับช่องของบุญรอดดั้มทีมนะฮะ ไม่ใช่ใครที่ไหนครับวันนี้บุญรอดดั้มทีมพามาดู หัวหน้าจร๊ยจอมโหด หรือเจ้า ปีศาจไขลานนะ นี่พามาดูให้ดูสภาพบ่อ บ่อนี้เป็นบ่ออาณาจักรแห่งปลาไหลฮะ ปลานี่คงไม่เหลือแล้วนะ ถ้าเหลือนี่คือเป็นโชคของปลาตัวนั้นนะ โชคของเจ้าคือดีฮะถ้าปลาที่เหลือที่รอดไปได้ ดูสภาพครับ โอ้โห นี่มันดินหรือมันอะไรเนี่ย มันทั้งเปียกทั้งดินทราย ทั้งดินดำ ดูหัวหน้าจร๊ยฮะอยู่คนเดียว รถหกล้อไปไหนหมด เดี๋ยวเราเข้าไปหาหัวหน้าจร๊ยก่อนครับ ถามที่ว่าหกล้อไปไหนหมด มาแล้วครับ นี่ หกล้อ ไพลินครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือเสียหมูของเราครับเดก้าฮะ โอ้ หัวหน้าจร๊ย ดินอะไรเจ้าก็เอาไปหมดเนาะ ขอให้เป็นดินน่ะ ตักไปหมดเอาไปขายหมด ฟันปีศาจเจ้านี่ทำไมคือทู่จังอะ อาวุธเจ้าอะปีศาจฟันเจ้าอะ มันทู่แล้วนะ มันจะไม่แหลมแล้วนะ ดูฮะ ถึงเวลาใกล้ได้เปลี่ยนแล้วมั้ง แต่อาศัยว่ามาขุดดินแบบนี้ ก็เลยไม่ต้อง ใช้แหลมคันใช้แหลมเท่าไหร่ก็ได้ฮะ ตักดินแบบนี้อยู่แล้วอ่อนนุ่มอยู่แล้วฮะ อ่า อ่าเต็มแล้วครับ ไปแล้ว ออกตัวไปแล้ว อ้าว จะไปเอาอะไรต่อ ฮะ จะไปล้วงอะไรต่อ อ๋อล้วงออกมาฟีนไว้นี่ฮะ เผื่อถ้าฝนฟ้าตกมาปุ๊บ หกล้อก็ถอยมาแค่นี้หัวหน้าจร๊ย จอดอยู่ตรงนั้น หกล้อก็วิ่งได้ครับโอ้โห ดูหัวสมองครับ วางแผนการไกลฮะ นี่จังหวะว่างทอยดินมากองไว้เลย เพราะว่าอะไรดูฝนฟ้าเลยครับ มืดมาแล้วครับ หัวหน้าจร๊ยเราก็เลยทอยดินออกมาใกล้ๆฮะ กะว่าฝนตกมายังไงก็ยังวิ่งได้หกล้อก็จะมาจอดดูตรงที่ เสียหมูจอดเมื่อกี้นี่นะครับแมคโครก็ยืนตรงนี้ แล้วทีนี้ ตกมาดิครับ ทางก็ วิ่งได้อยู่แล้วแข็งอยู่แล้วครับ นี่ทาง ดูฮะ หัวสมอง ผสมกันด้วยคลุกเคล้ากันด้วยฮะ ไอไหนดินดีไหนดินไม่ดีผสมกันไปฮะ จากว่าสิบเที่ยวก็เป็นยี่สิบเที่ยวแหละ ดูเอา นี่ ทำงานไปด้วยต้องอ่านเกมไปด้วยนะครับช่วงนี้ ดูครับ ดูท้องฟ้าฮะ มันเริ่มมาแล้วหัวหน้าจร๊ย จะเอากันยังไงดีเราเนี่ย หัวหน้าจร๊ยก็อยู่นี่ฮะจะเอายังไงก็ต้องเอาแหละ ตกมาก็ย้ายเข้าบ้านครับ นี่ หัวหน้าจร๊ยกำลังคุยกับเจ้าของบ่ออยู่ มืดครึ้มไปเลยฮะรอหกล้ออยู่หกล้อยังไม่ทันมาเลยฮะ โอ้ โอ้ ปานแข่งเรลลี่กันมาเลยครับ รถของทีมงานไร้สัง ไร้สังกัด กับเสียหมูครับเจอเสียหมูไล่จี้มาแล้วฮะ อ้าวหัวหน้าจร๊ยขึ้นนะครับขึ้นขับแล้วรอนานนะครับกว่าจะมา อ่ะ เนี่ยเร่งๆหน่อยรีบๆหน่อยฝนมันจะมาแล้ว ไอเรื่องตาก็แป๊บเดียวครับไม่ต้องพูดหรอก ระดับแคทนะฮะ สามสองศูนย์ดีฮะแป๊บเดียวฮะ ใช้เวลาไม่เกินนาทีครึ่งเต็ม สี่ห้าตักนี่ก็ห้าสี่ห้าตักแบบนี้ก็แทบจะไปไม่ไหวแล้วฮะ ทรายนี่อมน้ำนี่หนักนะ นี่ วันนี้หัวหน้าจร๊ยยังไม่แสดงอะไรให้ดูเลย มันไม่มีอะไรจะให้แสดงหรือไง แกบอกว่าเวลามาหาแกนี่ต้อง เวลามาหาหัวหน้าจร๊ยนี่ หัวหน้าจร๊ยบอกว่าต้องมาหาผมตอนเช้าๆ กับเย็นๆครับ ตอนเริ่มทำงานกับตอนเลิกงาน มันจะมีอะไรให้ดูเรื่อยๆฮะ แต่ช่วงได้ทำงานแล้วก็ไม่อยากจะเล่นมากครับ นี่ มันเป็นดินทรายนะฮะ แต่ทรายอมน้ำ โอ้ เอา เอา เอาอะไรแถมไปอ่ะ เอาไม้ อ่ะ เต็มแล้วครับ อ่ะ ดันช่วยหน่อย โอ้ย เกือบถอยชนบุ้งกี ชักออกทันครับนี่ สะกิดหน่อยเดียวก็ไปแล้ว อ้าว เสียหมูไปเทที่ไหน ทำไมถึงมาเร็ว เจ้าละคงคอยไปไหนล่ะ คือไม่เห็นมา ดูเอาครับ ผมก็เพิ่งเห็นนี่แหละ ดินแบบนี้ก็ขายได้ ขายในราคาแบบเหมือนดินธรรมดาด้วยนะ ไม่ใช่ขายแบบราคาขี้โคลนเหมือนบุญรอดนะ ขายราคาเต็มเลยนะครับ เหมือนดินเลยนะ นี่ แกจะเปิดไปทีละชั้นนะครับ นี่แหละ เอาตัวที่เมื่อกี้เนี้ย เอามากองไว้อะ เนี่ยตักขึ้นแล้ว ป้องกันฝนมา โอ้ หนักนะฮะ นี่ ตูดไรห้อยเลยฮะ อ้าว พอแล้วมั้ง เตรียมตัวครับ เตรียมตัวนี่ แล้วค่อยบีบแตรครับ ส่งไปเลยชุบ อ่า ไปแล้วครับ เสี่ยหมูเรา เจ้าร้อนแรง อ่ะ บรรยากาศดีครับ ก็เย็นสบายดี อ้าว ล้วงเอาอะไรลูกพี่ นู่น จะเอามาอีกแล้ว เอามาผสมกันอีกแล้ว นี่ฮะ ตักเอามาผสมกันอีกแล้ว เอามากองไว้ตรงนี้แหละ และอีกสักพักหนึ่งก็ตักขึ้นไป อืม เข้ากันครับ คลุกกันเห็นไหม เอาแถบไหนมาอีก มีผสมอีกไหม ผมว่าน่าไปอยู่แถว ซีแพคนะ ชอบผสมเงี้ย จะได้ไปผสมปูนฮะ ลงมาอีกแล้ว อ่ะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มทยอยนะครับมืดมาทางมาแต่นู่นแต่ไกลเลยครับนู่น โอ้แล้วบุญรอดดั้มTeam จะกลับทันไหม รถหกล้อก็ยังไม่มาสักทีเห็นฟ้าแลบตั้งแต่นู่นแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวเป็นอันว่าวันนี้เราได้มาติดตามภารกิจของหัวหน้าจร๊ยแล้วครับ
เก่าๆนั้น
อืม
น่าจะมีอยู่ปลาไหล
ไหน
โอปากโบนะ
หัวหน้าจร๊ยว่าเสร็จจากนี่อย่าไปเจองานปากบ่อจะมีปลาไหลให้ดูอีก
เดี๋ยวเจอกันครับ
อ่ะเดี๋ยวเราคอยติดตามไปหาจับปลาไหลของหัวหน้าจร๊ยครับ เดี๋ยวขึ้นว่าคลิปนี้บุญรอดดั้มTeam ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ บุญรอดดั้มTeam ครับ สวัสดีครับ